สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวติมนจลาวรสอนค่ะ อยู่ชั้นป สามทับหนึ่งค่ะ หนูเลขที่ สิบแปด ค่ะ อยู่โรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์ค่ะ กิจกรรมสืบเสาะอิสระในครั้งนี้ วันนี้ฟ้าใสจะพาเพื่อนๆ มาทำโยเกิร์ตโฮมเมดสารพัดประโยชน์กันค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะ ว่าโยเกิร์ตโฮมเมดทานได้ง่าย แล้วก็มีไปมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ฟ้าใสจะพาเพื่อนๆไปดูประโยชน์โยเกิร์ตโฮมเมดกันค่ะโยเกิร์ตประโยชน์แปดอย่าง ข้อที่หนึ่ง ปรับสมดุลของระบบย่อยอาหาร ข้อที่สอง ช่วยลดกลิ่นปาก ข้อที่สาม ตัวช่วยของสุขภาพเหงือกและฟัน ข้อที่สี่ เสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ข้อที่ห้า เสริมสร้างสุขภาพกระดูก ข้อที่หก ตัวช่วยเรื่องผิว ข้อที่เจ็ด สุขภาพจิตดี ข้อที่แปด ช่วยลดการอักเสบค่ะ วันนี้เราจะมาทำโยเกิร์ตกันค่ะ อุปกรณ์ครั้งนี้ก็จะมีนม โยเกิร์ต หม้อที่เอาไว้ใส่นม ถ้วยที่เอาไว้ใส่โยเกิร์ตที่ทำเสร็จแล้วค่ะ เทนมใส่ลงไปในหม้อค่ะ จากนั้นเราก็คนเบาๆค่ะ จากนั้นเราก็ใส่โยเกิร์ตไปในหม้อสองช้อนโต๊ะ จากนั้นเราคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นพอทำเสร็จแล้ว เราก็ เอาหม้อลงมาจากเตาแก๊ส แล้วก็ ตักฟองออก เพื่อให้ผิวโยเกิร์ตเนียน นำนมที่เสร็จแล้วนำมาใส่ขวดค่ะ นำขวดไปใส่ในภาชนะ ที่ไม่โดนแสงค่ะ จากนั้นพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูกันค่ะ
One day later.
นี่ค่ะ โยเกิร์ตของเราทำเสร็จแล้วค่ะ